สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนกันเล่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ patch ประจำวันที่ 16 นะครับ เดือนธันวานะครับ 2563 นะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 4 กิจกรรมหลักๆนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องของตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่เนี่ยสามารถเปิดสร้างเป็นตัว season ล่วงหน้าได้แล้ว หลังจากที่เราสร้างตัว season ล่วงหน้านะครับ มันก็จะมีของรางวัลให้ครับตามเช่นเคยนะครับ ว่าสร้างตัวละครก่อน แล้วก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ หลังจากตัวเข้ามาก็จะมีของรางวัลมาให้ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ ชื่อกิจกรรมว่าเผยโฉมหน้านะครับโนวาของท่านออกมา อันนี้นะครับเป็นการสร้างตัวละครนะครับ แล้วก็ทำการแชร์ตัวละครไปที่SNS นะครับ ตั้งเป็นสาธารณะไอ้ตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราแชร์ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีทางทีมงานนะครับ มาตรวจสอบแล้วก็ อ๋อแต่ตอนสร้างนะครับ ให้ตั้งชื่อข้างหน้านะครับ ตอนที่โพสต์นะครับ ให้ตั้งข้างหน้าเป็นโนวาด้วยนะครับ แล้วก็แนบลิงก์ที่แชร์ไป ลงบน SNS นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราได้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้เป็นถาดสีเมิร์ฟ7วัน แล้วก็พรของคามาซิล7วันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่2นะครับ เป็นวันหยุดออนไลน์ปี 2563 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเกล็ดหิมะ ฟูฟ่องนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ ไปที่ต้นไม้คืนพลังให้กับหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านอันนี้น่าจะอยู่ตรง ใกล้ๆกับทะเลนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เฉพาะกิจกรรม ก็ไปทำกิจกรรมได้ที่หมู่บ้านนั้น ก็จะมี อีกอันนึงกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นนึกว่าเป็นก้อนน้ำแข็งซะอีกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าต้องไปคุยไปอะไรเนี่ยแหละครับ ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่แสนสนุกนะครับ ในหมู่บ้านเกล็ดหิมะฟูฟ่องนะครับ อันนี้ก็ไปรับ quest แล้วก็ทำกันได้เป็นกิจกรรมเป็น quest รายวัน หลังจากที่เราทำแล้วนะครับ ก็จะได้ค่าคะแนนสมทบ 100 แล้วก็พวกเสบียงแครอทฉุกเฉิน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไอ้ตัวเสบียงแครอทฉุกเฉินตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปแลกของต่างๆได้นะครับ ซึ่งเราเก็บสะสมครบ 20 อันเนี่ย สามารถแลกกล่องระยิบระยับชาคาทูต่อสู้หรือชีวิตได้เลยนะครับ ก็ของรางวัลตามนี้นะครับ ที่จะต้องแลก เป็นกิจกรรมที่ 3 นะครับ ก็คือยินดีที่ได้รู้จักนะครับ นักผจญภัยหน้าใหม่ แล้วก็ที่กลับมา กิจกรรมนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจะแจกให้กับนักผจญภัยหน้าใหม่นะครับ ก็ จะได้ของรางวัล ตามนี้นะครับสำหรับคนที่กลับมาเล่นนะครับ ที่แบบว่าไม่ได้ on เป็นเวลา 30 วัน แต่ถ้าเกิด คนที่ on แล้วก็ส่วนคนที่ on เกมนะครับ ตามระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็ให้กดไปที่ตัว Y นะครับ ก็ จะได้รับทองแท่งนะครับ 1,000G แล้วก็ม้า สีขาวนะครับ ตัวเมีย tier 7กิจกรรมสุดท้ายนะครับ ก็คือเตรียมพร้อมเปิดเซิร์ฟเวอร์ season ฤดูหนาวนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ก็ไปสร้างตัวละครแล้วก็ติ๊กเป็น ช่อง season นะครับ หลังจากที่เราสร้างแล้วเราก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในเกมเขาจะแจกอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราเข้าเกมมานะครับ ของก็จะอยู่ในตัว B ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ของที่อยู่ในตัว B เราก็สามารถรับมาได้นะครับ ก็จะมีพวกคำของบานนะครับ แล้วก็ของพวกคาพาร์ทหินคอน 1,300 นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า คนที่จะได้ของครบทั้งหมดเนี่ยที่ผมมีก็คือตั้งแต่จะต้อง on ตั้งแต่วันที่ 30 เดือนที่แล้วนะครับ ถึงวันที่ 12 เดือนนี้ ก็คือภายในระยะเวลากิจกรรมนะครับ ถึงจะได้ของทั้งหมดก็คือ on แค่วันเดียวหรือว่า on วันงานคาเฟออนที่ผ่านมาก็ได้ครับ วันที่ 12 on แค่วันเดียวก็จะได้ของทั้งหมดนี้เลย นะครับ ก็มีทองแท่งมีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเฟล 80 ให้ด้วย ส่วนค้อนตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ตีอาวุธนะครับ ระดับตีขึ้นไปก็คือตีปุ๊บ ค่าความทนทานเนี่ยจะลดนะครับ แต่เฟลแต่ระดับขั้นเนี่ยมันจะไม่ลดตามนะครับ แล้วก็ quest นะครับ หมู่บ้านที่ผมบอกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เลยหมู่บ้านเกตหิมะฟูฟ่องนะครับ ก็ไปทำ quest กิจกรรมได้นะครับมันจะมี quest ทั้งรายวันนะครับ ที่สามารถทำแล้วก็เก็บเอาแครอทเอาไว้แลก ได้ โอเคครับผมงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ